ไอ้เรื่องเขมรเนี่ยสิฝั่งนู้นก็ยังไว้ใจไม่ได้เชื่อไหมมีการมาย่องปักเขตแดน
ค่ะ อือหือ
และทำเองฝ่ายเดียวคุณนะอ้างแบบนี้ว่าส่งหนังสือมาไทยแล้วแต่ไทยไม่พร้อมไทยรอรัฐบาลใหม่แบบนี้มันก็เลยทำฝ่ายเดียวหลายคนกำลังเร่งจับตามองประเด็นนี้นะครับว่าไอ้ดูเงียบๆอะแหมแต่มันร้ายจริงๆนะฮะนี่คือภาพของทหารเขมรครับที่นำกำลังออกมาปักเขตแดนไทยกัมพูชานะฮะไทยเลยก็ต้องเร่งออกแถลงข่าวชี้แจงถึงพัฒนาการตามแนวชายแดนคือเลยยังคงยึดมั่นตามถ้อยแถลงกลไกทวิภาคีอย่างเคร่งครัดนะครับ
อืม ใช่
ด้วยสันติวิธี โดยเฉพาะการดำเนินการภายใต้ JBC และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดนะครับ ไม่ยอมรับการดำเนินการฝ่ายเดียวใดๆที่กระทบต่อสถานการณ์ นะฮะอย่างที่เขาเห็นเนี่ยไอ้ปักเขตแดนฝ่ายเดียวเนี่ยนะครับมันไม่สอดคล้องกับข้อตกลงไม่สอดคล้องกับแนวทางปฏิบัติที่เราคุยกันไว้ และให้ทุกฝ่ายหลีกเลี่ยงการยั่วยุให้ใช้ความอดทนอดกลั้นสูงที่สุดไทยเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเลี่ยงการกระทำหรือสื่อสารใดๆที่เป็นการยั่วยุสร้างแรงกดดันต่อสถานการณ์ในพื้นที่นะครับและหารือเร่งรัดประชุมผ่านช่องทางที่ตกลงกันไว้ ไทยยืนยันความพร้อมที่จะหารือกับเขมรผ่านกลไกทวิภาคีตามความเหมาะสม เดินหน้าสู่บริหารแนวชายแดนอย่างเป็นระบบครับเชื่อมั่นว่าการเคารพข้อตกลงที่มีอยู่นั้น ไม่ดำเนินการตามอำเภอใจ
อืม
และให้ใช้กลไกทวิภาคีนี่คือหนทางเดียวที่จะนำไปสู่ความสงบนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานเองก็มีการประชุมคณะ กรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคเขาเรียกว่า RBC
ใช่ ซึ่งเป็นการประชุมระหว่างกองทัพภาคที่ 2 ของไทยเรากับฝั่งกัมพูชาก็คือกองทัพภาคที่ 4 นะคะ จัดขึ้นที่ด่านพรมแดนถาวรช่องจอมสงำฝั่งอำเภออลองเวงจังหวัดอุดรมีชัยกัมพูชา โดยไทยนั้นก็มีพลตรีกัมปนาทวาพันสุเสนาธิการกองทัพภาคที่ 2 เป็นหัวหน้าคณะ ฝ่ายกัมพูชานำโดยพลตรีนิดนารองรองเสนาธิการกองทัพภาคที่ 4 โดยการหารือนี้ก็มุ่งเน้นผลักดันการปฏิบัติตามแถลงการร่วมของการประชุมพิเศษครั้งที่ 3 คณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือ GBC ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ 27 ธันวาคม 68 รวมไปถึงข้อตกลงที่เกี่ยวข้องอื่นๆ แหล่งข่าวระบุนะคะว่าบรรยากาศนั้นเป็นไปด้วย ดีค่ะทุกอย่าง ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้อง แล้วก็ย้ำในหลักการแก้ไขปัญหาบริเวณชายแดนอย่างสันติ เคารพข้อตกลงตามเดิม และก็หลีกเลี่ยงการกระทำที่อาจจะกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ไทยเรายืนยันจุดยืนการรักษาเสถียรภาพ ความสงบเรียบร้อย ความปลอดภัยของประชาชนตลอดแนวชายแดนเป็นสำคัญ และการพบปะระดับคณะเลขาธิการนี้นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของกลไกความร่วมมือด้านความมั่นคงระหว่างไทยกัมพูชา เพื่อสร้างความเข้าใจ ลดความตึงเครียด แล้วก็รักษาสันติภาพในพื้นที่ชายแดนอย่างยั่งยืนค่ะ
ครับทางเพจมังกรซ่อนตัวโพสต์อีกครั้งหนึ่งบอกว่าถึงบางอ้อรอบที่1และวันก่อนเห็นบทความนี้ผ่านตาแต่ยังไม่ใส่ใจจนกระทั่งมีความเคลื่อนไหวชัดเจนว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยลงพื้นที่พบกันที่ด่านช่องสังงำนะครับก็เป็นบ้านท่าเส้นที่มีการรื้อลวดหนามออก นะทำให้คำขู่ก่อนหน้านี้กลับมาถูกจับตาขู่ว่าอะไรเขาขู่ว่ากำหนดเส้นตาย 20 มกราคมนี่ไทยต้องเปิดด่าน
ค่ะ
นี่ฮุนเซนวุ้นเส้นบอกแบบนี้นะฮะยุดทั้งการยุตินำสินค้าเข้าไทยสั่งตำรวจบุกกวาดล้านทำลายเว็บพนันพัวพันกับข้าราชการและอดีตนักการเมืองไทยที่อยู่ในปอยเปต เพจนี้ก็เลยตั้งคำถามไงบอกทำไมต้องรอถึง 20 มกราคมถ้าแน่จริงจัดไปเลยไหม <laughs> เนี่ยนะฮะ
นี่แหละนะ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมขอพาไปดูคลิปหนึ่งนะคะในสมรภูมิรบของทางกองทัพไทยของเรา
ครับ ครับ
ล่าสุดเผยภาพภารกิจทหารชายแดนของราชัน31ป 1031 รอ
ฮะ
ซึ่งบอกว่าไม่มีคำว่าถอยทุกวินาทีแลกมาด้วยลมหายใจดูคลิปนี้ค่ะ
โอ้โหดุเดือด
โอ้นี่แหละ ดุเดือดจริงๆค่ะ
เป็น ป 1031 รอนี่คือกองพันฐานปืนใหญ่ที่31กรมฐานปืนใหญ่ที่1รักษาพระองค์นะฮะ
ค่ะ
โอ้โห
นี่ ดงหน่วยที่เรียกว่าเป็นยุทธการยุทธบดินทร์ราชาแห่งสนามรบ
ครับ
นามของผู้ปิดทองหลังพระแห่งยุทธการศตวรรษพิทักษ์แผ่นดินไทยด้วยชีวิต เป็นคลิปการปฏิบัติการภารกิจของเหล่าทหารไทยนะคะที่เพิ่งเปิดเผยล่าสุดภารกิจนี้ไม่มีคำว่าถอยค่ะต้องแลกด้วยลมหายใจในวันนี้จากเลือดและควันปืนปกคลุมในสมรภูมิโดยเป็นการนำคลิปเหตุการณ์ปะทะระหว่างไทยกัมพูชานำมารวบรวมเอาไว้และเผยแพร่ในโซเชียลหลังจากการหยุดยิงเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่น้องทหารทุกท่านที่บางท่านก็เสียสละเลือดเนื้อบางท่านสละแรงกายแรงใจเพื่ออธิปไตยของไทยเป็นภาพล่าสุดที่มีกันออกมานะคะ
ครับ